สวัสดีครับนักเรียน หัวหน้าบอกทำความเคารพครับลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ นักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมเบรนยิมกันก่อน วันนี้คุณครูจะเอาเบรนยิมรวมมิตรที่เราใช้กันมาตลอดภาคเรียนมารวมกันนะครับอ่ะเริ่มจากเบรนยิมแรกก็คือกิจกรรม สิบหก จังหวะ นักเรียนยื่นมือออกมาข้างหน้านะครับ แล้วนะครับช่วยกันนับดังๆพร้อมกับครูนะครับ สิบหก จังหวะ แล้วก็ทำท่าไปพร้อมกันเหมือนกับที่เราใช้เบรนยิมตอนที่เราเรียนนะครับ ครูจะให้สัญญาณนะครับหนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ขออีกรอบครับ เดี๋ยวนักเรียนช่วยครูนับดังๆหน่อยนะครับลูก อ่า ยื่นมือออกมา เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ต่อด้วยเป็นยิมที่สอง ร้องเพลงช้างเลยครับลูก เปิดแก้วปิดแก้ว เริ่มครับ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เป็นยิมที่สาม หนึ่งและหนึ่งครับ ช่วยคุณนับด้วยนะครับ ช่วยคุณพูดด้วย เตรียมตัว เริ่ม หนึ่งและหนึ่งคิดถึงคิดถึง สองและสองกระต่ายกระต่าย สามและสามไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ สี่และสี่นกบินนกบิน ห้าและห้ากวางน้อยน่ารัก มือมือมือ เตรียมพร้อม เริ่มครับ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่อีกรอบ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ห้าครั้ง เอามือจับหัว จับหู จมูก ปาก ตา คิ้ว ข้าง เก่งมากครับนักเรียนปรบมือตัวเอง อ่า นักเรียนทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยครับ น่ารักมากเลยครับวันนี้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับลูก เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องใกล้ตัวก่อนนะครับ อ่ะคุณครูมีคำถามเกี่ยวกับ เรื่องใกล้ตัวของเรานะครับวันนี้นะครับ อ่ะคำถามที่หนึ่ง ห้องเรียนที่สกปรกหลายคนคงเคยเห็นสภาพห้องเรียนที่สกปรกแต่วันนี้ห้องเรียนเราสะอาดนะแต่บางวันที่เราเคยเห็นเนี่ยอาจจะเห็นจากที่อื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย ห้องเรียนสกปรกเนี่ย คุณครูอยากจะถามลูกว่าผลลัพธ์ ของการที่ห้องเรียนสกปรกเนี่ย มันส่งผลเสียอย่างไรบ้างใครจะตอบให้ยกมือค้างไว้ครับผมอ่าใครจะตอบบ้างห้องเรียนสกปรกตามความคิดของลูกอ่ะมันส่งผลอย่างไรนะครับเดี๋ยวใครตอบดีคุณครูมีรางวัลให้นะอ่ารางวัลพิเศษ ห้องเรียนสกปรกนะครับ ส่งผลยังไงบ้างห้องเรียนสกปรกหนูรู้สึกยังไงถ้าเกิดอยู่ในบริเวณที่มีห้องเรียนสกปรกอ่าเดี๋ยวทีละคนนะกวินทิพย์ก่อนเป็นยังไงบ้างคะห้องเรียนสกปรก
เออมันจะอับแล้วมันก็จะส่งกลิ่นไปให้ห้องอื่น
มันจะอับและมันจะส่งกลิ่นเหม็นไปให้ห้องอื่นเหมือนเกิดถ้าเกิดนมอะไรที่ว่าบูดได้เราล้างไม่เกลี้ยงใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้ครูเห็นทัดยกมืออยู่ครับ
จะไม่น่าอยู่
มันจะไม่น่าอยู่ไม่น่าเรียนนะครับทำให้เราไม่มีสมาธิในการเรียนอ่ะขนมจะตอบแล้วครับลูกว่า
มันจะ เอ่อพาเชื้อโรคมาด้วยครับ
พาเชื้อโรคมาด้วย โอ้เป็นคำตอบที่ดีมากห้องเรียนที่สกปรกจะพาเชื้อโรคมาด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวคำถามแรกเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคุณจะไปหา คำถามคำถามต่อไป เมื่อกี้เราดูผลลัพธ์ของมันห้องเรียนสกปรกนะครับมันจะไม่น่าอยู่ห้องเรียนสกปรกมันจะมีกลิ่นอับห้องเรียนสกปรกมันจะพาเชื้อโรคเข้ามานะครับทีนี้ นักเรียนอยากมีห้องเรียนที่สกปรกไหม ไม่เรามาหาสาเหตุกันดีกว่าว่าทำไมห้องเรียนถึงสกปรก ครูอยากทราบสาเหตุ ของการที่ห้องเรียนสกปรกใครรู้บ้างว่าไอ้การที่มีขยะอยู่ตามห้องเรียนเนี่ยมันมาจากไหนบ้างอ่ะสาเหตุอิดว่าไงครับ
เพื่อนตัดกระดาษ
เพื่อนตัดกระดาษทิ้งนะครับแต่เราไม่เคยตัดนะโอเคอ่ะใครจะตอบอีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสลับอ่ะนี่อ่ะ
ห้องเรียนมันไม่น่า
อ่าอันนั้นคือผลลัพธ์ใช่ไหมทำให้ห้องเรียนมันไม่น่าอยู่ทีนี้สาเหตุครูอยากทราบสาเหตุไงสาเหตุอ่ะอ่าอ่ะกวินทิพย์ตอบสิ
เพื่อนเพื่อนทิ้งขยะไม่เป็นที่
เพื่อนเพื่อนทิ้งขยะไม่เป็นที่แทนที่จะทิ้งในถังขยะก็มาทิ้งตามพื้นเรี่ยราดก็ทำให้ห้องเรียนสกปรกแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนเย็นก่อนกลับบ้านจะมีการมอบหมายอะไรให้จ๊ะ ทำเวร ห้องเรียนที่สกปรกลูกคิดว่าเวรทำความสะอาดประจำวันทำหรือไม่ ไม่ทำนะครับไม่ทำใช่ไหมไม่ทำหน้าที่ของตนเองไหนลองมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง การที่เราทำการบ้านไม่เสร็จ จะมีผล อะไรกับเราบ้างทำการบ้านไม่เสร็จเนี่ยได้มาโรงเรียนมาเรียนในวิชานั้นเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะนี่ละมนว่ายังไงคะทำการบ้าน
ถูกครูลงโทษ
ถูกครูทำโทษอ่าเดี๋ยวนะอ่า
เออ
อะไรนะฮะ ทำให้ไม่มีคะแนนอ่ะกวินทิพย์ ตอบซ้ำกันก็ได้นะถ้าเกิดคำตอบของหนูบังเอิญเพื่อนตอบก่อนซะแล้วอ่ะ การที่เราทำการบ้านไม่เสร็จเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้าง
เรียนไม่ทันเพื่อน
เรียนไม่ทันเพื่อนทำการบ้านไม่เสร็จจะถูกครูลงโทษจะทำให้ไม่มีคะแนนจะทำให้เรียนไม่ทันเพื่อนดีไหมทำการบ้านไม่เสร็จ ไม่ดีในเมื่อมันไม่ดีเรามาหาสาเหตุกันอ่าสาเหตุที่ทำการบ้านไม่เสร็จ
เล่นแบบ
อ่าทัดว่าไงนะครับ
เล่นเกม
เล่นเกมจริงๆเกมเล่นได้แต่ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะเล่นผ่อนคลายแล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกต้องอ่าต่อมาได้ คุยอย่างเดียวไม่ทำโมแต่โมอ่ะ เกียรติพัฒน์
เล่นแล้วไม่รับ
โมแต่เล่นและไม่รับผิดชอบกวินทิพย์
ลืมทำ
ลืมทำ ขี้เกียจทำเมื่อกี้ข้างหน้านี่มีใครนิรมน
เล่น
เล่นอ่ะอ่าสรุปแล้วพอสรุปสาเหตุโดยรวมการทำการบ้านไม่เสร็จก็ลืมทำขี้เกียจทำมัวแต่เล่นเกมมัวแต่เล่นอยู่นะครับผลลัพธ์มันออกมาก็เลยโดนดุเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับตรงนี้เล่นนะเล่นได้เราเป็นเด็กอ่ะแต่ว่าเราแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะครับ อ่าทีนี้นะครับ อ่าวันนี้เนี่ย เราเจอคำถามมาสองคำถามและเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวที่มันเป็นปัญหานะครับปัญหามาต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่รู้จักบทบาทหรือว่าหน้าที่ของตัวเองเพราะว่าเราเป็นนักเรียนเวลาเรามาเรียนห้องเรียนเนี่ยเรานอกจากเรียนหนังสือแล้วเรายังมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดของห้องเรียนด้วยใช่ไหมถ้าเรารู้จักหน้าที่ของเราห้องเรียนก็จะไม่สกปรกเราเป็นนักเรียนเมื่อเรามาเรียนหนังสือเนี่ยเราได้รับการบ้านได้รับงานต่างๆเราก็มีหน้าที่ที่จะไปทำให้เรียบร้อย ถ้าเราทำหน้าที่เราเรียบร้อยการบ้านเราก็จะเสร็จนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลูกเห็นหรือยังว่าไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนสกปรกหรือว่าทำการบ้านไม่เสร็จเนี่ย มันก็มีสาเหตุ ที่มาของมันแล้วก็มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอันนี้จะตรงกับนะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงก็คือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันสองเงื่อนไขก็คือมีความรู้และก็ มีคุณธรรมแล้วก็มีความรู้ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยครูจะเน้นไปในเรื่องของความ มีเหตุผลเห็นไหมถ้าเรามีเหตุผลเรารู้ว่ามีสาเหตุ ถ้าเราทิ้งขยะผลก็คือห้องเรียนสกปรกและก็เกิดผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือห้องเรียนไม่น่าอยู่มีเชื้อโรคเห็นไหมเป็นหลักเหตุผล ทำการบ้านไม่เสร็จมันก็มีเหตุของมันมัวแต่เล่นนะครับแบ่งเวลาไม่ถูกต้องขี้เกียจผลก็คือทำการบ้านไม่เสร็จผลลัพธ์ที่ตามมาในระยะยาวก็คือโดนครูดุใช่ไหมอ่าไม่มีคะแนนเห็นไหมทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลถ้าเราใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราก็จะไม่เจอปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องนะครับ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชน หลังจากเรียนชั่วโมงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนทุกคนจะมีทักษะในการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่นะครับ ในฐานะที่นักเรียนเป็นสมาชิกในชุมชน ในฐานะที่เป็นนักเรียน ในฐานะที่เป็นลูก ในฐานะที่เป็นคนในชุมชนของเรานะครับอ่าเดี๋ยวหลังจากเรียนวันนี้เสร็จนักเรียนก็จะได้นะครับ ความรู้ในเรื่องตรงนี้ ทีนี้ครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นวันนี้ชื่อเกมว่า หน้าที่ของฉันนั้นคืออะไรนะครับ ชื่อเกมหน้าที่ของฉันนั้นคืออะไรครูจะมีบุคคลในชุมชนมาเนี่ย เจ็ดคนมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะครับ แต่เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเริ่มเลือกว่าจะรู้จักใครก่อน เราจะใช้วิธียกมือ ถ้าเราแข่งกันเลือกเนี่ยเสียงมันจะดังและก็จะไม่ได้บทสรุป เราจะใช้หลักประชาธิปไตยแต่ใช้การยกมือ ถ้าหมายเลขไหนมีนักเรียนยกมือมากที่สุด ครูก็จะเปิดหมายเลขนั้นก่อนนะครับ เอาละนะ คนหนึ่งยกมือได้หนึ่งครั้งเท่านั้น หนึ่งถึงเจ็ดหมายเลขเลือกไว้ในใจ ให้เวลาคิดว่าจะเลือกหมายเลขไหน ห้าวิ ติ๊กตอก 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 ต่อไปเป็นการโหวตยกมือ ใช้วิธียกมือแค่ครั้งเดียวนะครับ ใครอยากจะรู้จักบุคคลในหมายเลขหนึ่งก่อนยกมือ หมายเลขสองยกมือ หมายเลขสามยกมือ หมายเลขสี่ยกมือ หมายเลขห้ายกมือ หมายเลขหกยกมือ หมายเลขเจ็ดยกมือ มีสองกับหก มีสองกับหก เดี๋ยวครูจะดูว่า อันไหนเสียงมากกว่ากันนะครับ ใครเอาสองยกมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเสียง ใครเอาหกยกมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอามือลง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหกแล้วก็ไปสองนะครับ โอเค เขาคือใครนะ <laughs> แทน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 คุณหมอหรือว่าแพทย์ คุณหมอหรือว่าแพทย์ อ่ะ หนูรู้ไหมว่าแพทย์หรือคุณหมอมีบทบาทหน้าที่ทำอะไร งานของหน้าที่ของคุณหมอกวินทิพย์ตอบไหมครับ
ดูแลรักษาคนไข้
ดูแลรักษาคนไข้
ก็เป็นรู้คนไข้ของ
อ่า รักษา รักษาได้ อ่ะ
ผู้ป่วย
ช่วยผู้ป่วย ใครตอบอีกนอกเหนือจากนี้ ดูแลรักษาคนไข้ช่วยผู้ป่วยให้คำแนะนำด้านปัญหาด้านสุขภาพต่างๆ นี่คือคุณหมอในชุมชนของเรา ต่อไปหมายเลขสองเรามารู้จักกันดีกว่าว่าเขาคือใครนะ ถามพามพาม
ตำรวจตำรวจ
เขาคือ ตำรวจนะครับอ่าเขาคือตำรวจแก่ไม่ออกเดี๋ยวนะครับลูกสักครู่อ่าเขาคือตำรวจ อ่า อ่า ณัฐธิดานะครับณัฐธิดาเดี๋ยวเชิญนั่งในกลุ่มที่เดี๋ยวครูดูกลุ่มที่เหมาะสมก่อนณัฐธิดาน้องนั่งกลุ่มที่เติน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  อ่าน้องช่วยกลุ่มหนึ่งก่อนดีกว่าน้องณัฐธิดามานั่งนี่เลยลูก นะครับ วันนี้ฝนตกหนักนะลูกฝนตกหนักนะครับอ่าบางบ้านอาจจะออกมาลำบากนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ครูก็ดีใจนะที่หนูอ่ามีความพยายามที่หนูยังมาเรียนนะคะอ่ะต่อไปนะครับตำรวจตำรวจใครตอบครูได้บ้างมีบทบาทหน้าที่อะไร ช่วยจับคนร้ายใครตอบอะไรนอกเหนือจากนี้อีก จับจับโจรอ่า จับคนบ้าอ่ามีใครตอบอีก จับคนร้าย จับคนเสพยา ดูแลรักษาบ้านเมืองดีมากตอบได้หลากหลาย อ่าจับคนร้ายจับคนไม่ดีอ่านะครับโดยภาพรวมตำรวจก็คือดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแล้วก็จับโจรผู้ร้ายพิทักษ์กฎหมายใช่ไหมนี่คือตำรวจนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับต่อไป ครูจะนับหนึ่งถึงสิบห้าลงหมายเลขไหนครูจะเปิดหมายเลขนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เรามารู้จักบุคคลในหมายเลขเจ็ดกันดีกว่าครับพามพามพาม ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุก็คือคนอ่าที่มีประสบการณ์มากนะครับที่มีอายุมากแล้วที่ในชุมชนของเราได้แก่ใครบ้างใครรู้มั้ย ปู่ย่า ตา ปู่ย่าตายายและก็ผู้อาวุโสต่างๆที่อายุมากผู้สูงอายุเนี่ยมีหน้าที่ก็คือนะครับอ่าครับ บอกลูกหลานให้ทำความดี ให้ความรู้กับลูกหลาน อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ อ๋อไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องนะครับไม่ต้องร้องอ่าต่อไป สืบทอดประสบการณ์นะครับวันนี้หนูเก่งมากแล้วที่หนูมาเรียนไม่ต้องร้องนะคะวันนี้เป็นการนิเทศวันนี้นัทธิดามาทันเพราะว่าเด็กที่มานิเทศวันนี้คุณครูจะให้รางวัลในทุกคนเลยถือว่าคนหนูมีความพยายามในการมาโรงเรียนซึ่งนัทธิดาก็ได้เท่าเพื่อนนะครับโอเค ต่อไป นะครับ เรามารู้จักนะครับ หมายเลขต่อไปกันดีกว่าเอาหมายเลขสี่ดีกว่าด้านมุมนี้นะครับลูกเขาคือ พามพามครู อันนี้ใกล้ตัวเธอเลยนะนักเรียนว่าครูมีหน้าที่อะไรอะลูก สอนความรู้ให้กับนักเรียนความรู้อย่างเดียวไหม ต้องสอนนักเรียนเป็นคนยังไงจ๊ะ เป็นคนดีด้วยสอนความรู้สอนให้นักเรียนเป็นคนดีแล้วเวลานักเรียนอยู่ในโรงเรียนคุณครูต้องดูแลเรื่องอะไรความ ความปลอดภัยอ่าอย่างโรงเรียนของเราเนี่ยอ่าตอนกลางวันมีการดูแลความปลอดภัยไหมมี อบรมนักเรียนนะครับ ตอนเย็นๆเวลาหนูไม่ได้กลับบ้านเนี่ยมีคุณครูเวรรอส่งหนูจนหนูกลับบ้านทุกคนไหม มีเห็นไหมโรงเรียนเราเนี่ยเขาจะเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยมากให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยในอันดับต้นๆเลย ต่อไปหมายเลขหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่ค้าแม่ค้ามีหน้าที่อะไรลูก ขายของของที่ขายต้องเป็นยังไง มีคุณภาพราคาเป็นยังไงแพงหรือถูก ถูกไม่แพงเกินไปนะครับเดี๋ยวอีกสองแผ่นป้ายที่เหลือเราจะตอบโดยไม่ต้องยกมือเลยนะอ่าเพื่อกระชับเวลาหมายเลขสามครูชอบหมายเลขสามแต่ครูไม่รู้ข้างในเป็นอะไร เด็กนักเรียนอันนี้ตรงตัวหนูเลย นะครับเด็กนักเรียนมีหน้าที่อะไรอ่ะ เรียนหนังสือเอาความรู้แล้วก็อะไรอีกลูก ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนและถ้าเด็กนักเรียนอยู่บ้านเด็กนักเรียนควรทำอะไร ทำการบ้านนอกจากทำการบ้านแล้วสามารถอ่าน